เอ๊ได้มาแล้วนะคะซี้ดซิมจาก AS12 Call ค่ะ แต่วันนี้นะคะเรามีของขวัญสุดพิเศษด้วยนะคะ ใครที่อยากได้เนี่ยดูกติการ่วมสนุกข้างล่างเลยนะคะ เป็นกระต่ายตัวนี้เลย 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 เอ๊ได้มาแล้วนะคะซี้ดซิมจาก AS12 Call ค่ะ แต่วันนี้นะคะเรามีของขวัญสุดพิเศษด้วยนะคะ ใครที่อยากได้เนี่ยดูกติการ่วมสนุกข้างล่างเลยนะคะ เป็นกระต่ายตัวนี้เลย